สวัสดีครับครับผมวันนี้นะครับผมเรามา unbox สินค้ากันอีกแล้วนะครับผมกับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับนี่เลยกับเครื่องฉีดน้ำน้องเล็กอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมกับรุ่น CRATER นั่นเองนะครับผมรหัสสินค้า 50306 นั่นเองนะครับผมที่อยู่บริเวณขวามือของผมทางนี้นะครับผมเป็นตัวน้องเล็กตัวสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับตัวนี้นะครับผมจะมีสเปคนะครับผมมีอุปกรณ์แถมมีอะไรยังไงแถมในตัวเซตของเขาบ้างนะครับผมเรามาดูข้างในกันดีกว่ามาแกะแล้วนะครับเบื้องต้นครับผมพื้นฐานแน่นอนกับสินค้าของทาง Pumpkin เรานะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัวใบรับประกันนั่นเองนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้นะครับผมกับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้ครับผมอยู่นี่ นะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับและต่อมาครับผมนี่ที่จะเป็นแพ็กเกจเล็กๆน้อยๆอีกเช่นเดิมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้ ที่เป็นเหล็กนะครับผมที่ใช้ในการแหย่หรือใช้ในการเขี่ยอะไรที่เผื่อติดขัดบริเวณชิ้นส่วนต่างๆตามปากกระบอกปืนนะครับผมที่ใช้ในการฉีดน้ำออกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวน็อตสกรูนะครับผมที่ไว้ใช้ขันจับระหว่างหูจับกับตัวเครื่องนะครับผมอยู่บริเวณนี้นะครับมาต่อมาครับผมในตัวเครื่องมีอะไรบ้างเบื้องต้นอันนี้ก็คือจะเป็นหูจับนะครับเดี๋ยวผมประกอบกับตัวเครื่องให้ดูนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นนี่ครับตัวปืนที่ใช้ในการฉีดนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็มีระบบล็อกตามปกติเดี๋ยวทำให้ดูด้วยเช่นกันนะครับผมในขั้นตอนประกอบนะ ต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหัวที่ใช้ต่อนะครับผมตัวสายยางนะครับผมแล้วก็ตัวกรองที่ใช้สำหรับตัวเครื่องสำหรับตอนขาน้ำเข้านะครับผมตรงนี้นะครับต่อมาอันนี้จะเป็นตัวกระป๋องที่ใช้สำหรับใส่ตัวน้ำยาหรือใส่สบู่ต่างๆที่ใช้ในการฉีดล้างทำความสะอาดนะครับต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นสายที่ใช้สำหรับน้ำออกนั่นเองนะครับผมฝั่งน้ำออกนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาย PVC นะครับผมความยาว 5 เมตรนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นจุดที่ใช้ วางตัวปืนตัวอะไรต่างๆเดี๋ยวประกอบให้ดูนะต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นหัวที่ใช้ในการฉีดน้ำออกนั่นเองนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับต่อมาเรามาดูอึ๊บนี่อีกตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวก้านต่อนะครับเหมือนตัวปืนที่ต่อให้ยาวที่ตัวฉีดน้ำนะครับผมนั่นเองนะครับตรงนี้ มาให้ดูกันเอ๊ะในกล่องมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วงั้นเดี๋ยวขออนุญาตแกะห่อให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาลงบริเวณด้านล่างก่อนนะครับครับผมเป็นไงสวยไหมตัวนี้ครับผมกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับผม CRATER นะครับผมรหัสสินค้า 50306 ตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมรูปร่างสวยนะเล็กกระทัดรัดแล้วก็มีล้อมีอะไรมาให้เรียบร้อยด้วยเลยนะครับผมบริเวณตัวนี้เวลาที่เอาไปใช้เนี่ยก็จะได้จะยกก็ได้จะเข็นก็ได้นะครับผมอันนี้ตามสะดวกมา เรามาไล่สเปคกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับเครื่องฉีดน้ำรุ่น CRATER ตัวนี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างตัวนี้นะครับผมจะมีกำลังไฟนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับผมแรงดันน้ำสูงสุดอยู่ที่ 110 บาร์นั่นเองนะครับอัตราการไหลของน้ำก็อยู่ที่ 330 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมแล้วก็นี่จะมีสายไฟให้เหมือนกันนะครับสายไฟตัวนี้จะเป็นสายไฟ VDE ด้วยนะครับผมให้สายมาเป็นแบบ 2 พิน 2 ขานะครับผมสายยาว 5 เมตรนะครับผมน้ำหนักโดยรวมของตัวเครื่องนี้อยู่ที่ 5.6 กิโลกรัมนั่นเองนะครับผมสำหรับเครื่องตัวนี้มาเรามาไล่ประกอบดูกันก่อนเลยแล้วกันไล่ตั้งแต่เอาด้านบนก่อน ตัวนี้นะครับผมที่เป็นในส่วนของหูจับนะครับไม่ยากครับผมตัวนี้เนี่ยเราแค่เสียบเข้าไปแค่นั้นเองนะครับวับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังของตัวเขานะครับผมจะมีรูกลมๆ2รูตรงนี้2รูช่องตรงนี้เนี่ยก็ใช้สำหรับเราก็เอาตัวสกรูนะครับผมที่แถมมาให้เนี่ยครับผมในตัวชุดใส่ขันเข้าไปเท่านั้นเองเพื่อทำให้ตัวหูจับกับตัวเครื่องเนี่ยยึดติดกันแข็งแรงนะครับผมไม่หลุดไม่เสียง่ายไม่ชำรุดง่ายนะครับต่อมาในหันหลังละเรามาดูต่อกันเลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวสายน้ำเข้านะครับผมเราก็แค่ดึงตัวพลาสติกตรงนี้ออกนะครับโอเคเราแค่ดึงตัวพลาสติกตัวนี้ออกนะครับผมเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวที่เป็นตัวกรองแบบนี้นะครับผมใส่เข้าไปนะครับหมุนเข้าไปเลย นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยตัวฝั่งสีดำนะครับเราเอาไว้ใช้ต่อกับสายยางก๊อกน้ำนะครับผมใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นตัว Quick Release นะครับเราสามารถเสียบเข้าไปตรงๆกับตัวสายน้ำตัวที่เป็นตัวกรองได้เลยนะครับผมส่วนเวลาดึงออกตัวนี้ก็สามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมเรียกว่าใช้งานง่ายแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะมีระบบที่เป็นระบบ Auto Suction ด้วยนะครับผมนั่นคือหมายถึงว่าเวลาที่ใช้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับ น้ำที่ออกมาจากท่อน้ำหรือก๊อกประปาที่บ้านนะครับผมเราสามารถที่จะเอาสายยางครับผมจุ่มไปบริเวณที่เป็นถังเป็นกะละมังพวกอะไรพวกนั้นนะครับผมเพื่อทำการสูบน้ำเข้ามาที่ตัวเครื่องแล้วก็ฉีดออกไปเป็นน้ำแรงดันสูงได้ด้วยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวแรงดันน้ำที่เกิดจากตัวก๊อกน้ำนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวมอเตอร์ของเขานะครับผมเป็นแบบ carbon brush motor นะครับผมเป็นมอเตอร์ที่มีแปรงถ่านนั่นเองนะครับผมที่ตัวเครื่องด้วยนะครับต่อมาเรามาดูบริเวณด้านหน้ากัน ด้านหน้านะครับผมตัวนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสวิตช์นะครับผมที่เป็นสวิตช์เปิดปิดนั่นเองตัวนี้คือปิดอยู่เนาะพอเราจะเปิดก็แค่หมุน แล้วก็ปิดก็แค่หมุนเหมือนกันนะครับผมต่อมาตัวนี้เนี่ยเราจะลองต่อสายน้ำกันนะครับผมสายน้ำเนี่ยก็จะมีหัว2ฝั่งเป็นแบบ Quick Release ด้วยนะครับผมเป็นแบบที่สามารถใช้งานได้เร็วนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย2ฝั่งนะครับผมหัวจะเหมือนกันนะขออนุญาตดึงมาฝั่งเดียวนะครับผมจะได้ดูกันง่ายๆนะครับวิธีการต่อไม่ยากเลยครับบริเวณด้านล่างตัวนี้เนี่ยจะมีช่องของเขาอยู่ถูกไหมครับนี่ตรงนิ้วชี้ผมเนาะเราก็แค่ใส่เข้าไปกดกลึบ เท่านั้นเองเรียบร้อยครับก็ถ้าเกิดว่าเราต่อเราเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยเราเดินสายน้ำเข้าด้านหลังเรียบร้อยเนี่ยเรียกได้ว่าก็สามารถเปิดสวิตช์ใช้งานได้แล้วล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องต่อเข้ากับปืนนะเดี๋ยวเราประกอบปืนให้ดูนะครับผมส่วนวิธีการเอาออกนะครับผมตัวนี้ไม่ยากครับเราก็แค่เลื่อนนะครับผมฟึบเข้าไปแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่เห็นปะตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับผมในการประกอบมาต่อมาเราไปดูในส่วนของขั้นตอนการประกอบปืนกันนะครับผมในส่วนของขั้นตอนการประกอบปืนนะครับผมตัวนี้เป็นปืนที่ใช้ในการฉีดน้ำนะครับผมฝั่งที่ใช้น้ำเข้าจะอยู่บริเวณนี้ตรงนี้นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับในการต่อสายง่ายๆเหมือนกันครับเราแค่ใส่เข้าไปแล้วกด เท่านั้นเองนะครับผมเวลาที่เราจะเอาออกนะครับตรงนี้จะมีสวิตช์อยู่นะครับผมเราเหนี่ยวสวิตช์ออกฟึบแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับผมเนี่ยใช้งานง่ายๆเห็นปะเสียบเข้าฟึบดึงออกนี่ใช้งานง่ายๆนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับต่อมาครับผมมาดูที่ตัวไกปืนกันตัวไกปืนตัวนี้เนี่ยบริเวณด้านล่างนะครับจะมีสวิตช์ที่ใช้ล็อกอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าผมกดฟึบเนี่ย มันจะสามารถกดได้นะครับแต่ถ้าเราล็อกเอาไว้ แล้วกดนี่ มันจะกดไม่ลงนะครับผมก็คือจะมีสวิตช์บริเวณนี้เนี่ยทำการล็อกตัวไกปืนนะครับผมรวมถึงอีกเรื่องนึงที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็คือในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของระบบ Auto Stop System ให้ด้วยนะครับนั่นคือหมายถึงว่าเวลาถ้าเกิดเรานำไปใช้งานแล้วเราเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้ถูกไหมครับถ้าเราไม่เหนี่ยวไกปืนตัวเครื่องนี้จะไม่ทำงานนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเหนี่ยวไกลงไปปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องก็จะทำงานทันทีนะครับผมเป็นระบบ Auto Stop นั่นเองพอเราปล่อยไกฟึบตัวเครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับผมเพื่อทำการในส่วนของประหยัดพลังงานนะครับผมรวมถึงไม่ให้มอเตอร์เนี่ยทำการหมุนแล้วก็ทำงานตลอดเวลาเพื่อรักษาตัวเครื่องให้อยู่กับเราไปนานด้วยนะครับผมต่อมาเรามาดูการต่อประกอบตัวปลายกระบอกปืนกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะต่อแค่หัวแบบนี้เข้าไปนะครับผมแล้วใช้งานได้เลยหรือจะต่อเข้ากับหัวยาวแบบนี้เข้าไปก็ได้นะครับผมเพื่อทำให้ปืนเนี่ยมีลำกล้องที่ไกลขึ้นแล้วก็สามารถใช้ฉีดในส่วนของที่สูงๆหรือที่แคบที่เข้าไม่ถึงนะครับผมได้ง่ายขึ้นด้วยอ่ะวิธีการประกอบเดี๋ยวเราจะประกอบตัวหัวสั้นก่อนเนาะนะครับผมไม่ยากครับแค่ใส่เข้าไปออกแรงกดนิดนึงนะครับผมฟึบแล้วก็หมุน เนี่ยเรียบร้อยครับเท่านั้นเองก็สามารถเอาไปใช้ฉีดได้แล้วนะครับผมมีคำถามถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อหัวปืนตัวนี้เข้าไปสามารถใช้งานได้ไหมคำตอบก็คือมันจะมีน้ำออกมาที่ตัวปืนครับแต่ความแรงเนี่ยเขาจะไม่แรงเท่าในการใช้หัวแบบนี้ใส่เข้าไปเพราะหัวแบบนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่ในการเหมือนกับบีบตัวน้ำทำให้น้ำเนี่ยแรงขึ้นด้วยที่หัวของตัวนี้นะครับผมเพราะว่าด้านหน้าเรามาดูด้านหน้ากันด้านหน้าตัวนี้ครับจะมีเหล็กที่อยู่บริเวณนิ้วชี้ผมเนาะตัวนี้นะครับผมพอเราหมุนปุ๊บเนี่ยตัวเหล็กเขาจะอ้าปากขึ้นถ้าอ้าปากขึ้นแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราฉีดครับมันจะยิงเป็นเส้นตรงแต่ถ้าเกิดว่าเราหมุน พอเราหมุนปุ๊บเนี่ยตัวปากเขาก็จะบีบแคบลงทำให้ตัวน้ำเนี่ยมันกระจายออกไปเป็นเหมือนกับเป็น V shape อะครับผมออกไปเป็นตัว V นั่นเองนะครับผมมีองศามีความกว้างที่มันมากขึ้นนะครับจากตรงนี้แล้วก็เวลาที่เราจะถอดออกครับไม่ยากก็แค่ฮึบกดแล้วก็หมุนออกนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยอ่ะเรามาต่อก้านยาวกันนะครับผมไม่ยากเหมือนกันฮะใส่เข้าไปฟึบหมุน แล้วก็เอาหัวต่อบริเวณด้านหน้าใส่เข้าไป ฟึบแล้วก็หมุนเท่านั้นเองเรียบร้อยครับเห็นปะตัวนี้ก็จะเป็นปืนที่เราจะใช้ระยะที่ยาวขึ้นในการเข้าถึงจุดต่างๆจุดแคบๆได้จากตรงนี้นะครับรวมถึงตัวนี้นะครับผมตัวที่เป็นในส่วนของการใส่สบู่หรือการใส่น้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะครับผมก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับผมทั้งแบบยาวและแบบสั้นมาเดี๋ยวทำแบบยาวให้ดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมถอดออกแล้วก็เอาตัวนี้ครับผมใส่เข้าไปได้เลย ชึบแล้วก็หมุนนี่เรียบร้อยจะหมุนแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็คือสามารถใช้ฉีดตัวสบู่ออกไปได้เลยรวมถึงถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปนะครับผมเราต้องการให้เป็นแบบสั้นก็แค่ถอดออก นะครับผมแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป ฟึบแล้วก็หมุนนี่ นะครับผมจะให้ขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะให้ลงก็ได้นะครับ ฟึบนี่นั่นเองตัวถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแบบฟองสบู่แบบนี้นะครับไม่ต้องต่อหัวอันนี้เข้าไปนะไม่ต้องต่อนะครับใช้แบบนี้แล้วก็พ่นออกไปได้เลยตัวเครื่องนี้ก็จะทำการเป่าตัวสบู่หรือตัวน้ำยาที่อยู่ข้างในนะครับผมออกไปด้วยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการจัดเก็บผมจะบอกว่าการจัดเก็บเนี่ยเขาทำได้ดีมากเลยนะ มาดูที่ตัวเครื่องกัน ตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวพักในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆก็เสียบเข้าไปได้นะครับ อึ๊บนั่นเองถามว่าทำไมถึงบอกว่าทำได้ดีนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าผมประกอบเอาไว้เนาะ นะครับนี่เสียบเก็บ นี่เห็นปะตัวปืนตัวนี้นะครับผมก็สามารถเสียบเก็บเข้าไปทั้งแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าจะถอดออกเก็บ ฟึบนี่เหมือนซองปืนเลยนะครับผมด้านหลังตัวนี้เอาสายยางที่เป็นยางน้ำเนี่ยครับ เก็บแบบนี้แล้วก็เนี่ยครับสามารถเข็นไปได้หรือยกไปได้ในสภาพแบบนี้ได้เลยเรียกได้ว่าเขาเรียกว่านะ เก็บครบอยู่ทั้งหมดตรงนี้ครับผมได้ด้วยในตัวเซตของเขาเลยเราไม่ต้องมานั่งหาที่เก็บเพิ่มเติมพวกอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะอยู่ในเซตของเขาของจะได้ไม่สูญหายนั่นเองนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูสินค้าตัวนี้นะครับได้ที่ในส่วนของห้างสรรพสินค้าที่เป็นห้างสรรพสินค้าเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างใกล้บ้านท่านนะครับผมหรือจะเป็นร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปก็สามารถหาดูได้แล้วก็ยังเข้ามาที่ในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็ตัวหน้า Facebook ของทาง Pumpkin ของเราได้อีกด้วยนะครับเรามีแอดมินนะครับผมน่ารักน่ารักคอยตอบคำถามสำหรับตัวนี้นะครับผมก็แนะนำให้เป็นที่รู้จักกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเครื่องฉีดน้ำน้องเล็กรุ่น CRATER นะครับผมรหัสสินค้า 50306 ตัวนี้นะครับผมในคราวต่อไปเราจะเอาพี่คนกลางมาแนะนำกันบ้างนะครับผมกับเครื่องฉีดน้ำนะครับผมที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะครับผมเผื่อเป็นที่ต้องการของคุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมการ unbox ครั้งนี้ก็จบลงเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่างที่บอกครับผมไปดูได้ตาม Facebook เว็บไซต์แล้วก็ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างใกล้บ้านท่านนะครับผมสำหรับวันนี้การ unbox นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง